สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพี Carternativethailand ครับเราอยู่กับยนตรกรรมที่เรียกว่าเป็น hybrid SUV รุ่นล่าสุดนะครับจากค่าย MG นั่นก็คือ MG VS HEV นะครับรถรุ่นนี้นะครับอยู่ใน segment ที่เรียกว่า BSUV ในสไตล์ crossover นะครับต้องบอกว่าใหม่จริงๆ เพราะว่าวันที่เรามารีวิวเนี่ยยังไม่มีการเปิดตัวแล้วก็แจ้งราคาใดๆทั้งสิ้นนะครับ รุ่นนี้นะครับใช้พื้นฐานจาก body ที่เรียกว่า Roewe Totoro จากประเทศจีนนะครับมาปรับดีไซน์ใหม่นะครับให้เป็น MG VS ในเวอร์ชันตลาดประเทศไทยนะครับก็แน่นอนเป็นไฮบริดก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ต้องบอกเลยว่าดีไซน์เขาเนี่ยล้ำมาก ภาพรวมของตัวรถนะครับก็อยู่ระหว่าง MG ZS แล้วก็ SS นะครับ VS เนี่ย ใหญ่กว่า ZS แต่เล็กกว่า SS นะครับรายละเอียดความน่าสนใจและความโดดเด่นของ VS คันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวติดตามผมไปดูด้วยกันเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมไม่ได้พามาทดลองขับนะครับ แต่ว่าจะพามาชมรอบคันสำหรับ MG VS HEV นะครับเริ่มที่ด้านหน้าเลย ด้านหน้าต้องบอกเลยว่าเน้นความโดดเด่นและทันสมัยด้วยกระจังหน้าสไตล์ที่เรียกว่า Electrify Matrix Grille นะครับนี่ ลักษณะเหมือนกับตัว X กันนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดสลับกับสีดำนะครับ เป็นช่องดักลมนะให้ลมเข้าไประบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์และก็มอเตอร์ไฟฟ้านะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับ ชุดไฟหน้าเนี่ยจะเรียกว่า เหมือนเชื่อมต่อเป็นแนวเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับไฟหน้าเนี่ยเป็น LED projector แต่ไม่เป็น LED เต็มระบบนะครับเพราะว่าหลอดไฟเลี้ยวเนี่ย ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นไฟ daytime running light นะครับนี่อยู่ในชุดโคมนะครับก็สวยดีเลยนะครับ ดูล้ำดีนะครับตรงนี้เนี่ยที่บอกว่ามันเชื่อมต่อนะครับเป็นพลาสติกนะครับสีดำเงานะแล้วก็เพิ่มลูกเล่นด้วยขีดขีดแบบนี้นะครับ พร้อมกับคาดทับด้วยแถบ เส้นสีฟ้านะครับ บ่งบอกความเป็น HEV นั่นเองนะครับ แล้วก็มีกล้องด้านหน้านะครับนี่ รถคันนี้นะครับ MG VS HEV เนี่ยกล้องรอบคันนะบอกไว้ก่อนนะครับด้านบนนะก็เป็นโลโก้ MG นะครับสีโครเมียมนะครับ ส่วนที่บริเวณ มุมกันชนนะครับ ตรงนี้เป็นเหมือนกับ ช่องของไฟตัดหมอกแต่ว่าไม่มีไฟตัดหมอกนะครับเป็นกรอบเฉยๆนะครับสีดำเงาแล้วก็ตกแต่งด้วยขีดสีฟ้าๆนะครับนี่ตรงนี้มันนูนขึ้นมานะครับแล้วก็เว้าลงไป นะครับเช่นกันกับที่บริเวณชายกันชนนะครับก็จะนูนขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ทำให้สูมันความเป็นแอโรไดนามิกนะครับ ตกแต่งด้วยขอบสีดำเงานะครับนี่ นะแล้วก็ trim เข้าไปด้วย วัสดุสีเงินนะครับพร้อมกับคาดด้วยแถบสีฟ้าอีกเช่นกันนะครับให้มาล้อเข้ากับชุด เส้นด้านบนนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดด้านหน้านะครับโอเคเรามาดูกันต่อที่บริเวณด้านข้างครับ ด้านข้างนะครับ เส้นคิ้วเนี่ยนะครับของซุ้มล้อเนี่ยเหมือนกับ MG ZS เลยนะครับ แนวเดียวกันเลยนะครับ ส่วนล้อแม็กก็เป็นล้อขนาด 17 นิ้วนะครับ พร้อมกับตกแต่งด้วยนี่เขาเรียกว่า Aero Cover Wheel นะครับนี่เป็นแบบ two-tone นะครับ สีดำกับสีเงินนะครับพลาสติกนะครับมาพร้อมกับยางโยโกฮาม่า Blue Earth นะครับขนาด 215 55 17 นะครับ ก็เป็นยางที่เรียกว่า on road ใช้งานได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ส่วนที่กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับนี่มาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ นี่มีกล้องด้วยนะครับนี่ นะครับแล้วก็ที่บริเวณหลังคาแน่นอนเลยตกแต่งด้วยนี่เลยครับ roof rack สีเงินนะครับมาพร้อมกับ panoramic sunroof นะครับนี่ ใหญ่เลยนะครับ ที่กรอบประตูนะครับกรอบกระจกเนี่ยนะครับก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินนวลๆนะครับ galvanized นะครับ ส่วนกรอบตรงกลางเสาบีนะครับเป็นพลาสติกสีดำนะครับ ออกดำด้านหน่อยเนาะนะครับ มือจับ two-tone นะครับสีเดียวกับตัวรถกับโครเมียมนะครับมาพร้อมกับกุญแจแบบ keyless entry นะครับนี่สามารถเปิดปิดล็อกรถได้โดยที่เรามีกุญแจใกล้ตัวแล้วก็กดตรงนี้นะครับด้านล่างตกแต่งด้วยนี่กาดกันกระแทกสีดำนะครับแซมด้วยนี่แถบสีเงินนะครับ ก็ช่วยเพิ่มความโดดเด่นแล้วก็ลงตัวมากขึ้นนะครับให้กับด้านข้างตัวรถนะครับ ล้อแม็กด้านหลังเหมือนกันเลยนะครับมี cover นะครับฝาครอบมาให้ด้วยนะครับ ด้านท้ายมาดูกันต่อครับ ที่ด้านท้ายเนี่ยต้องบอกเลยว่าละม้ายคล้ายคลึงกับ MG ZS นะครับโดยเฉพาะกับตัวไฟท้ายเนี่ยนะครับดีไซน์ละม้ายคล้ายคลึงเลยนะครับเป็น LED แต่ไม่เต็มระบบนะครับยังมีหลอดไส้อยู่นะครับนี่ส่วนที่บริเวณ ด้านบนของชายหลังคานะครับก็มีสปอยเลอร์ลักษณะเหมือนกับเป็นแก๊ปยื่นมาไม่ได้เยอะมากนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3แบบ LED ด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นเสาอากาศแบบฉลามนะครับหรือว่า shark fin นะครับตรงนี้ก็จะตกแต่งด้วยนี่นะครับกรอบ สีดำเงานะครับ gloss black ก็ช่วยให้ด้านท้ายเนี่ยมันดูแบบแปลกตามากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ อีกหนึ่งจุดที่ผมชอบเลย ที่บริเวณมุมกันชนหลังเนี่ยนะครับ เขาออกแบบให้มันมีมิติมีเว้าด้วยนะครับพร้อมกับตกแต่งด้วยกรอบสีดำเงานะครับ gloss black ตรงนี้เป็นเหมือนฉลุๆนะแล้วก็มีครีบยื่นขึ้นมานะครับตรงนี้เป็นไฟทับทิมนะครับผมว่าสวยเลยนะ มันดูมีมิติดีนะครับส่วนที่ชายกันชนเลยเนี่ยนะครับก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำนะครับคาดทับด้วยดำเงาอีกทีนึงเท่านั้นไม่พอนี่ ตกแต่งด้วยสีเงินอีก แต่ว่าไม่ได้เชื่อมต่อนะครับเขาเว้าลงนะครับลักษณะเหมือนกับคล้ายๆ diffuser ไกลๆนะครับนี่ตรงนี้มีกล้องนะครับนี่ ฝาท้ายต้องบอกเลยครับว่าน่าเสียดายอ่ะไม่ได้ให้แบบ hands-free แบบ เตะแล้วเปิดนะต้อง Manual นะครับ manual เลยอ่ะนะครับ เรียบๆเลยไม่มีสวิตช์เปิดปิดด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีแผ่นบังมาให้นะครับเนี่ย ครับ ล็อกได้อยู่นะตรงนี้นะครับ อาจจะล็อกได้ เปิดขึ้นมา ตรงนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าตำแหน่งของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีชุดปั๊มลมนะครับ แล้วก็ชุดปะยางนั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับตรงนี้ เฮ้ยอันนี้เสียดายนะครับ น่าจะมีมาให้นะครับ การเปิดก็นี่ครับ กดลงไปนะครับ ตรงนี้ก็มีเพจนะครับบ่งบอกตัวตนเลย VS HEV พร้อมกับเทคโนโลยี iSmart นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ 3 จุดนะครับเนี่ย 1 2 3นะครับก็โอเคมีกล้องให้นะครับมีเซ็นเซอร์ให้ก็เรียกว่าทำให้ขับขี่ได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่รายละเอียดภายในห้องโดยสารครับไป ครับตอนนี้เราก็อยู่ในห้องโดยสารของ MG VS HEV แล้วต้องบอกเลยว่าสวยนะ สวยเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าภายในเนี่ยจะมี 2 รูปแบบนะครับถ้ารถที่เป็น two-tone หลังคาดำเนี่ยภายในจะเป็นสีครีมนะครับแต่ถ้าสีเดียวแบบคันนี้สีแดงเนี่ยนะครับภายในก็จะเป็นสีดำอย่างที่เห็นนะครับ ดูล้ำดีนะครับภาพรวมเนี่ยตรงกลางเป็นจอแบบจอยาวต่อเนื่องกันเลยนะครับแต่แบ่งเป็น 2 ช่วงนะครับตรงกลางเป็นจอมัลติมีเดียขนาด 12.3 นะครับฝั่งคนขับก็เป็นจอแสดงรายละเอียดตัวรถนะครับข้อมูลตัวรถต่างๆความเร็วนะครับพร้อมกับเป็นจอเนวิได้ด้วยนะครับก็ 12.3 นิ้วเท่ากันนะครับพวงมาลัย 3 ก้านนะครับเรียกว่าเป็นแบบมัลติฟังชันนะครับฝั่งซ้ายควบคุมจอมัลติมีเดียนะครับฝั่งขวาก็จอฝั่งผู้ขับพร้อมกับระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับแน่นอนเลยว่า MG ขาดไม่ได้กับเทคโนโลยี iSmart นะครับเรียกว่า Move นะครับสวิตช์ต่างๆเนี่ยอยู่ที่จอนะครับแต่ก็มีนี่ครับสวิตช์แบบทัชเหมือนกันนี่กดได้นะ เฮ้ยเจ๋งดีอ่ะมันดูเรียบๆเลยนะครับแต่ว่ามันกดปิดนะนี่ นะครับ Home เฮ้ยโอเคเลยนะมีเนี่ยมีเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับฟังเพลงต่างๆได้ จอค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะครับ อ่ะดูจอฝั่ง อันนี้ไม่ใช่ทัชนะครับอันนี้ไม่ใช่ทัชนะบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้ต้องควบคุม นี่ผ่านสวิตช์มัลติฟังชันตรงนี้นะครับ มีอะไรบ้างเลื่อนดูซิ ก่อนนะ ครู่นะครับ ออกเมนู ตรงกลางก็มีแสดงผลของ Navigator ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเข้าเมนูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เลื่อนได้ต่างๆได้นะครับ มีอะไรบ้างเพลง นะครับ รูปแบบต่างๆเลย นะครับ Fuel Consumption ตรงนี้นะครับตำแหน่งเกียร์ความร้อนเครื่องยนต์นะครับ ระดับเชื้อเพลิงที่เหลือแล้วสามารถวิ่งได้นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะพวงมาลัยก็คล้ายๆกับ MG ZS เลยนะครับ ตรงนี้มีฉลุกันลื่นด้วยนะครับปรับตำแหน่ง ขึ้นลง ได้แค่ขึ้นลงนะ เข้าออกไม่ได้ ได้แค่ขึ้นลงเท่านั้นนะครับ พวงมาลัยเขาท้ายตัดนะแบบ D shape นะครับก็สปอร์ตหน่อยนะครับผมชอบตรงแดชบอร์ดเขามากเลยนะครับมันดูล้ำดีนะครับตรงนี้เป็นกรอบ สี gun metallic นะครับตรงนี้เป็นวัสดุสีเงินนะครับช่องแอร์เนี่ยก็ตกแต่งด้วยกรอบสีฟ้าลักษณะเหมือนกับ HEV ภายนอกเลยนะครับ นี่แล้วตรงกลางนะครับ คอนโซลเกียร์ ใหญ่มากล้ำมากนะครับตกแต่งด้วยกรอบสี gloss black ดำเงานะครับนี่ตรงนี้มี wireless charge ให้ด้วยนะครับ ช่องแอร์แน่นอนก็ตกแต่งด้วย กรอบพลาสติกสีฟ้าเหมือนกันนะครับ คันเกียร์ สวยเลยนะครับดูล้ำดีนะครับ เป็นดำเงานะตกแต่งด้วยเส้นสีเงินนะครับนี่ให้โอเคนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับมีนี่เคอร์ระบบช่วยควบคุมลงทางลาดชันนะครับนี่ แล้วก็ auto brake hold นะครับโหมดขับขี่ นะครับกล้องรอบคันนี่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ ครับ นี่เห็นไง กล้องรอบคันนะครับ เฮ้ยล้ำอยู่นะครับ นี่ แรงดันลมยางบอกด้วยนะครับ หลายรูปแบบมากอ่ะ เฮ้ยโอเคเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีที่ชาร์จกุญแจนะครับนี่ เก็บของก็ วางของกระจุกจิกได้พอสมควรนะครับ หน้าตากุญแจแบบนี้เลยนะครับ นี่ หน้าตากุญแจนะครับ แล้วก็ใต้บริเวณฐานเกียร์นะครับนี่เขาก็มีเหมือนกับช่องวางของนะครับนี่มีพอร์ต USB 1 ช่องพอร์ต USB-C 1 ช่องแล้วก็ power outlet 12 โวลต์ให้ 1 ช่องนะครับตรงนี้ก็วางของได้เยอะอยู่นะมือถือสมาร์ทโฟนนะครับได้อยู่โอเคเลยนะครับ สลูปนะครับเปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ปิดดีกว่าร้อนครับ กระจก ไม่ใช่ตัดแสงแบบ ออโต้นะครับตัดแสงมือนะครับ ตรงนี้เป็น ไฟที่บอกคาด belt นะครับนี่นะครับ บังแดดนะครับ ไม่มีไฟมาให้นะ เช่นกันนะครับฝั่งนี้ก็ไม่มีไฟมาให้นะครับ ครับ วัสดุ คอนโซลแดชบอร์ดโอเคเลยนะเป็น soft touch นะครับนุ่มแน่นหนาดีเลยนะครับ แผงประตูอันนี้เป็น hard นะไม่ได้ soft touch นะครับแข็งนะครับ soft touch แค่ตรงที่เท้าแขนเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสี gun metallic นะครับล็อกรถเนี่ยเปิดรถประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เบาะก็หุ้มหนังนะครับ นี่ปีกเบาะค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวนะครับตกแต่งด้วยเส้นสีขาวนะครับเบาะปรับ หมอนศีรษะได้นะครับนี่แล้วก็ ฝั่งผู้ขับเบาะนะครับปรับไฟฟ้าได้เดินหน้าถอยหลัง นะครับ ยก นะครับประมาณนี้ลง นะครับเอนนี่นะครับฝั่งผู้โดยสารนะครับแมนนวลนะครับนี่โอเคนี่ก็เป็น detail ด้านหน้าเดี๋ยวไปต่อที่เบาะหลังครับไป เบาะหลังนะครับ นี่มีช่องแอร์มาให้แล้วนะครับแต่ปรับแรงลมหรือว่าอุณหภูมิไม่ได้ต้องปรับที่ด้านหน้านะครับพร้อมกับมีพอร์ต USB มาให้ด้วยนะครับ มีแค่หนึ่งช่องนะครับ แล้วก็ที่บริเวณด้านหลังของเบาะคู่หน้านะครับนี่มีช่องใส่เอกสาร2ช่องนะครับ เบาะ ปรับได้แบบ 40-60 นะครับตรงกลางไม่มีเท้าแขนให้นะครับหมอนศีรษะยกได้3ตำแหน่งนะครับ นี่ เบาะค่อนข้าง จะบอกว่ายังไงดีอะจะพรีเมียมก็ไม่พรีเมียมนะครับมันก็ถามว่ามันก็ดีไหมมันก็ดีแต่ว่าฐานเบาะสั้นนะครับแล้วก็ความ เอียงของพนักพิงเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับโดยขนาดของตัวรถเนี่ยนะครับมันก็ถูกควบคุมด้วยอะไรแบบนี้นะครับ ผมพับเบาะให้ดูนะครับ แบบสลักดึงนะครับเนี่ย นะครับฝั่งนู้นก็เช่นกันนะครับเป็นสลักดึง ประมาณนี้นะครับพับได้แบบ 40-60 นะครับ ก็ถ้ามีสัมภาระหรือสิ่งของชิ้นใหญ่นะครับก็เนี่ยนะครับพอ เปิดฝาท้ายเนี่ยพับแบบนี้มาก็วางได้ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็ให้ความอเนกประสงค์ตามสไตล์รถ SUV ยุคใหม่เลยนะครับ แล้วก็ที่บริเวณแผงประตูนะครับก็ดีไซน์เท้าแขนเนี่ยค่อนข้างแปลกตาทีเดียวนะครับเป็นโค้ง curve ๆอะนะครับแต่ว่ามันไม่รับกับแขนนะเนี่ยดู ครับ เห็นมันโค้งเห็นไหมนะครับแล้วก็มีกรอบของช่องใส่ของนะครับเป็นสี gun metallic เช่นกันกระจก one touch นะครับ นี่ one touch 4บานเลย นะครับ one touch เฉพาะตอนลงนะแต่ขึ้นเนี่ย ยังต้องกดเป็นจังหวะอยู่นะครับ มือจับสีเงินนะครับตกแต่งด้วย trim สี gun metallic เช่นกันนะครับตรงนี้ก็เป็นที่วางของวางขวดน้ำได้นะครับ ลำโพงก็ธรรมดาเลยนะครับถ้าที่จีนเนี่ยครับสเปคลำโพงเนี่ยเขาจะเป็นแบบ ลำโพงยามาฮ่านะครับนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับภายใน MG VS HEV ครับเดี๋ยวไปดูกันหน้าตาของเครื่องยนต์เป็นยังไงไป ในส่วนของขุมพลังนะครับนี่มาดูหน้าตากันนะครับก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับแบบ4สูบ 1,500 ซีซี 16 วาล์วนะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นเครื่องยนต์นะครับนี่ก็เป็นชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ ให้กำลังสูงสุดนะครับที่ทำงานร่วมกันระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ 177 แรงม้านะครับ มีโหมดขับขี่ 3 โหมดนะ Eco Comfort และก็ Sport นะครับ ตัวแบตเตอรี่ก็เป็นแบบลิเธียมไอออนนะครับ ระบบส่งกำลังชุดเกียร์ก็เป็นแบบเกียร์ ECVT หรือว่าเกียร์ แบบอัตราทดแปรผันไฟฟ้านั่นเองนะครับนี่ หน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวถ้าวันไหนนะครับมีโอกาสได้ทดลองขับเนี่ยนะครับเราก็จะมาพูดถึงสมรรถนะกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็เป็นภาพรวมหน้าตาของเครื่องยนต์ครับ ประมาณนี้ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นภาพรวมรายละเอียดของ New MG VS HEV นะครับ อีกหนึ่งโมเดลที่จะเข้ามาเติมเต็ม line up ของรถ SUV ในค่าย MG นะครับ เชื่อว่าหลายคนอยากทราบราคาแล้วว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าวันที่เรามารีวิวนะครับ ยังไม่มีการเปิดตัวหรือว่าเปิดเผยราคาใดๆทั้งสิ้นนะครับ เขาจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 8 สิงหาที่จะถึงนี้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าราคาไม่แตะล้านแน่นอนนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่าง MG ZS แล้วก็ MG HS นะครับ ที่สำคัญเลยหน้าตาเขาเนี่ยทันสมัยมาก ดูล้ำมากนะครับ ดูไม่ตกเทรนด์แล้วก็ ยังอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยฟังก์ชันต่างๆนะครับ กับระบบ iSmart นะครับ ก็ถือว่าจัดมาให้เยอะพอสมควรนะครับ ต้องขอบคุณทาง MG มาก ๆ ที่เชิญเรามาร่วมรีวิวนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ Channel YouTube Facebook Fanpage รวมถึงติดตามข่าวสารในแวดวงยานยนต์ได้ที่ www.carternativethailand.com นะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ